สวัสดีครับ สมาชิกช่อง Gsport Channel วันนี้อยู่ผมเจด G Sport เหมือนเดิมในช่วงเล่าก่อนแข่งนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ครับผมก็จะมาเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก่อนที่ฟุตบอลจะเตะกันแต่ละค่ำคืนนะครับเพื่อให้คุณได้ดูฟุตบอลกันสนุกมากยิ่งขึ้นครับดังนั้นถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม Gsport Channel ด้วยกันแล้วกันนะครับเอามาถึงวันจันทร์นะครับต้องบอกว่าจริงๆวันจันทร์นี้ก็จะมีสองทัวร์นาเมนต์นะครับทั้งฟุตบอลยูโรแล้วก็ฟุตบอลโคปาอเมริกาครับแต่ว่าโคปาอเมริกานี่จะไปเล่นกันเช้าวันพรุ่งนี้นะครับตามเวลาประเทศไทยดังนั้นวันนี้เล่าก่อนแข่งก็เน้นไปที่ฟุตบอลยูโรสองคู่นะครับเป็นรอบน็อกเอาท์สิบหกทีมสุดท้ายครับแต่เริ่มที่เวลาห้าทุ่มกันก่อนนะครับโครเอเชียจะเจอกับสเปนเกมนี้เล่นที่อัมสเตอร์ที่โคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กนะครับเท่าว่าเป็นสนามกลางครับโครเอเชียเนี่ยผ่านเข้ามาในฐานะรองแชมป์กลุ่ม ดี นะครับด้วยผลงานชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดชนะสกอตแลนด์มา สามหนึ่ง นะครับสภาพทีมเนี่ยไม่มีเดียลอฟเลนที่ติดโทษแบนนะครับแต่ว่าที่เหลือโดมกอยวีด้ามาเซโลโบรเซวิชมาเตโอโควาซิชลูก้าโมดิชนะครับแนวรุกมีทั้งอีวานเปริซิชบรูโน่เพชรโควิดแล้วก็มีอังเดคามาลิกเป็นตัวสอดแทรกฝั่งของสเปนเนี่ยผ่านเข้ามาในฐานะรองแชมป์กลุ่ม E นะครับโดยผลงานชนะหนึ่งเสมอสองไม่แพ้ใครเกมล่าสุดถล่มสโลวาเกียไป ห้าศูนย์ ครับลุยส์เอนริเก้เนี่ยมีผู้เล่นพร้อมใช้งานนะครับเกมรับนำโดยเอมริกลาป็อกคอร์ดี้อัลบาครับตรงกลางเซโยบุสเกตพอหายโควิดกลับมาช่วยได้เยอะนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเกมกับสโลวาเกียนี่เด่นมากแล้วก็มีตัวขนาบข้างอย่างโกเก้นะครับแนวรุกเคราร์ดโมริโนอัลบาโรโมราต้าครับน่าจะเป็นสองคนที่ลงแน่ๆนะครับผลสุดท้ายที่เจอกันคือบอลยูโรรอบสุดท้ายเมื่อห้าปีก่อนครับปรากฏว่าโครเอเชียเอาชนะ สองหนึ่ง ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับแน่นอนคู่นี้ ถ้าดูตามหน้าเสือสเปนเหนือกว่าแน่ครับแต่ผมมองว่าจริงๆจะว่าไปถ้าไม่นับเกมถล่มสโลวาเกียที่ ผู้เล่นของสโลวาเกียไปปัดบอลเข้าประตูตัวเองเนี่ยเอาพูดตรงๆว่าสเปนก็เจาะยากนะครับเจอกับโครเอเชียที่เคี่ยวลากดินเลยครับผมยังมองว่าโอกาสจะเสมอกันใน เก้าสิบ นาทีมีสูงมากสำหรับคู่นี้นะครับแล้วก็ไปวัดกันในช่วงต่อเวลาพิเศษหรือว่าดวลจุดโทษครับส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยเวลาตีสองตรงนะครับฝรั่งเศสเต็งหนึ่งจะเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ครับเกมนี้เล่นที่บูคาเรสต์ประเทศโรมาเนียสนามกลางครับฝรั่งเศสผ่านเข้ามาในฐานะแชมป์กลุ่ม F ด้วยผลงานชนะหนึ่งเสมอสองนะครับเกมล่าสุดเสมอโปรตุเกสมา สองสอง โดยคืนนี้ดิดิเย่เดชองครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานอุสมันเดมเบเล่แล้วก็ลูก้าดีนที่ยังเจ็บนะครับตัวหลักๆที่เหลือเนี่ยเกมรับอย่างราเฟลวารานครับคู่กลางปอป็อกบากับเอ็นโกโลกองเต้โดดเด่นนะครับแล้วก็มีอเดียงราบิโอน่าจะเป็นตัวลูกหาบอีกคนหนึ่งที่เหลือแนวรุกเนี่ยองตวนกริสมันคริยันเอ็มปัปเป้นาเป้าคาริมเบนเซม่านะครับที่ซัดใส่โปรตุเกสสองลูกฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์ผ่านเข้ามาในฐานะอันดับสามของกลุ่ม A นะครับโดยผลงานชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดเอาชนะตุรกีมา สามหนึ่ง นะครับ โดยคืนวันนี้เนี่ยลูกทีมของวลาดิเมียร์เพชรโควิดสภาพทีมสมบูรณ์ครับไม่มีผู้เล่นเจ็บหรือว่าติดโทษแบนนะครับประตูอย่างยันซอมเมอร์เกมรับมาริโออาคันยี่นะครับริคาโดโรดิเกสตรงกลางนำโดยกรานิตชาก้าเรโมฟูเลอร์นะครับเกมรุกสดานชากีรีคู่หน้าเป็นบิลเอมเบโลกับฮาริสเซเฟโรวิชผลสุดท้ายที่เจอกันคือยูโรหนที่แล้วครับ สองพันสิบหก ปรากฏในรอบแบ่งกลุ่มเสมอกัน ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับคู่นี้ฝรั่งเศสได้เปรียบทุกรูปแบบจริงๆนะครับเอาง่ายๆว่าผมมองว่าสวิตนี่เกมรับยังไม่ดีครับเกมรุกก็ยังจะว่าไปค่อนข้างฝืดนะครับเจอเกมรับฝรั่งเศสไม่น่าจะเจาะอยู่แถมฝรั่งเศสชุดนี้เบนเซม่าเริ่มเข้าขาร่วมรู้ใจกับเอ็มบัปเป้แล้วก็กริสมันมากขึ้นนะครับดูแล้วน่าจะเป็นฝรั่งเศสที่บทเอาชนะแล้วก็ผ่านเข้ารอบต่อไปได้นะครับนี่ก็คือเล่าก่อนแข่งครับสองคู่ในฟุตบอลยูโรรอบ สิบหก ทีมนะครับชอบแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Gsport Channel นะครับขอทุกคนดูฟุตบอลอย่างมีความสุขครับสวัสดีครับ